สวัสดีครับ การเข้ามาทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้นายกอนุทินชาญวีรกูลนี่ ต้องบอกว่าสถานการณ์มันหนักหนาจริง ๆ นะครับ
หนักมากค่ะ เหมือนเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตเลย
ใช่ครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ยังดูไม่ค่อยดี การเมืองก็ยังไม่นิ่ง แล้วยังมาเจอภัยธรรมชาติซ้ำเข้าไปอีก คือภาพที่เห็นมันเลยเหมือนกับว่า มือหนึ่งก็ต้องรีบดับไฟที่กำลังไหม้อยู่ อีกมือหนึ่งก็ต้องพยายามออกแบบบ้านหลังใหม่ไปพร้อม ๆ กัน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางดูนะ ทั้งคำแถลงนโยบาย บทสัมภาษณ์ต่างๆ
เอามาเรียงกันดู
ใช่ค่ะ เราจะเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่าเอ่อรัฐบาลกำลังเดินเกมอยู่บนกระดานสองใบพร้อมๆกัน
สองใบที่ว่านี่คือ
เป็นสองกระดานที่แตกต่างกันมาก แต่กลับเดินคู่ขนานกันไป กระดานใบแรกเลยก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เป็นเกมระยะสั้นเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
อ๋อ
ซึ่งหัวหอกที่เขาชูขึ้นมาเลยก็คือการประกาศสงครามกับการทุจริตค่ะ
โอเค นั่นคือกระดานแรก แล้วอีกกระดานหนึ่งล่ะครับ
อีกกระดานหนึ่งเนี่ยเป็นการเดิมพันที่ใหญ่กว่ามากค่ะ เป็นการเดิมพันกับอนาคตของประเทศเลย
หมายถึงพวกเมกะโปรเจกต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การผลักดันเมกะโปรเจกต์มูลค่ามหาศาล ที่ถ้าทำสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยไปเลยก็ได้
น่าสนใจมากครับ งั้นโจทย์ของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาลองเจาะลึกยุทธศาสตร์สองกระดานนี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วรัฐบาลกำลังมองภาพอะไรอยู่ และมันจะส่งผลกับพวกเรายังไงบ้าง งั้นเราเริ่มกันที่กระดานแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องการประกาศสงครามกับคอร์รัปชัน ผมว่าภาพที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
อืม ที่นายกไปเป็นประธานเองเลย
ใช่ครับ ไปเป็นประธานเองเลย จัดงานในธีม Hero of the Truth แล้วก็ประกาศบนเวทีเสียงดังฟังชัดเลยว่า จะไม่ลังเล ไม่ประนีประนอมกับการทุจริต คือคำถามคือทำไมเรื่องนี้ถึงถูกหยิบขึ้นมาเป็นวาระเร่งด่วนอันดับแรก ๆ เลยล่ะครับ
คำตอบมันอยู่ในตัวเลขเลยค่ะ ถ้าเราไปดูดัชนีการรับรู้การทุจริต หรือที่เรียกว่า ซี พี ไอ ปีล่าสุดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยเราได้คะแนนแค่ สามสิบสี่ เต็มร้อยเท่านั้นเอง
สามสิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อย โห ถ้าเป็นคะแนนสอบนี่คือตกเลยนะครับ
ตกเลยค่ะ
แล้วในแง่ของอันดับโลกเราอยู่ตรงไหนครับ
เราอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ของโลกค่ะ ซึ่งการที่เราได้คะแนนน้อยขนาดนี้ มันก็แปลว่ามีอีกเป็นร้อยประเทศที่นักลงทุนต่างชาติมองว่าโปร่งใสกว่าเรา น่าไว้ใจกว่าเรา
อืมพอจะมีตัวอย่างเทียบให้เห็นภาพชัดๆขึ้นไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างประเทศ top top อย่างเดนมาร์กเขาได้ไป เก้าสิบ คะแนน หรือเอาใกล้ๆบ้านเราอย่างสิงคโปร์ก็ได้ไป แปดสิบสี่ คะแนนเลยนะ
โห ต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ คือการที่นายกหยิบตัวเลขนี้ขึ้นมาพูดเองกลางงานเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่านี่คือปัญหาใหญ่จริง ๆ ที่ต้องรีบแก้ มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์แล้ว แต่มันคือเรื่องปากท้องโดยตรงเลย เพราะมันกระทบกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนเต็ม
พอประกาศสงครามแล้ว เขามีแผนปฏิบัติการอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาไหมครับ หรือเป็นแค่คำพูดสวยๆ ในงานอีเวนต์
ๆ มีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนด้วย เขาแบ่งเป็น สี่ ด้านหลักๆ เลย ข้อแรกคือ ป้องกันเชิงรุก
ป้องกันเชิงรุก คือยังไงครับ
คือต่อไปนี้โครงการใหญ่ ๆ ที่ใช้งบประมาณเยอะ ๆ จะปล่อยผ่านง่าย ๆ ไม่ได้แล้ว ต้องมีการประเมินความเสี่ยงอย่างละเอียด มีระบบตรวจสอบภายในที่เข้มข้นจริง ๆ ไม่ใช่ทำไปตามพิธี
อ๋อ แล้วเรื่องที่คนเฮบ่นกันว่าต้องไปเจอเจ้าหน้าที่ ต้องใช้ดุลยพินิจเยอะๆล่ะครับ
นั่นคือข้อที่ สอง เลยค่ะ คือการเอาเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาช่วย เขาจะเร่งทำ e-service กับ one stop service ให้มากขึ้น
เพื่อลดการเจอหน้ากัน
ใช่ค่ะ พอไม่ต้องเจอหน้ากัน การใช้ดุลยพินิจแปลก ๆ หรือการเรียกรับผลประโยชน์มันก็ทำได้ยากขึ้น แล้วก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ ให้คนทั่วไปเข้าไปตรวจสอบได้ด้วย
เข้าใจครับ เท่ากับว่ามีป้องกันเชิงรุก ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย แล้วสองข้อที่เหลือล่ะครับ
อีก สอง ข้อจะเน้นเรื่องการลงโทษกับสร้างวัฒนธรรมใหม่ค่ะ ข้อ สาม คือ บังคับใช้กฎหมายจริงจัง เขาใช้คำว่า ผู้ใดทุจริตต้องรับผิดไม่มีการละเว้นเด็ดขาด
และต้องคุ้มครองคนดีด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องคุ้มครองข้าราชการที่สุจริตให้เติบโตได้ด้วย และข้อสุดท้ายคือ สร้างวัฒนธรรมสุจริต อันเนี้ยเป็นเกมยาวเลยคือต้องปลูกฝังกันตั้งแต่ในโรงเรียน แล้วก็ส่งเสริมให้คนกล้าแจ้งเบาะแสมากขึ้น โดยที่รัฐต้องมีกลไกคุ้มครองคนที่ออกมาเปิดโปงอย่างจริงจังด้วย
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ไปตรงกับคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภาพอดีเลย
เป๊ะเป๊ะเลยค่ะ ในข้อ สิบ ที่บอกว่าจะขจัดทุจริตอย่างเด็ดขาด มันเลยทำให้เห็นว่านี่คือนโยบายหลักไม่ใช่แค่โปรเจกต์เฉพาะกิจ
โอเคครับ การกวาดบ้านเรียกศรัทธาก็เรื่องหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลไม่ได้มองแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ยังมีเกมที่ใหญ่กว่านั้นมากที่เรายังไม่ได้คุยกันเลย ก็คือเรื่องเมกะโปรเจกต์โดยเฉพาะโครงการที่ชื่อว่า Land Bridge
ใช่เลยค่ะ โครงการนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลชุดนี้เลยก็ว่าได้ มูลค่าโครงการนี่เกือบเกือบล้านล้านบาทเลยนะคะ
ล้านล้านบาท
แนวคิดหลักๆ ก็คือสร้างท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่ขึ้นมาสองแห่งที่ระนองฝั่งอันดามัน กับที่ชุมพรฝั่งอ่าวไทย แล้วก็สร้างมอเตอร์เวย์กับรถไฟรางคู่เชื่อมสองท่าเรือนี้เข้าด้วยกัน
เป้าหมายก็เพื่อเป็นทางลัดการขนส่งทางเรือ
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล่นเรืออ้อมช่องแคบมะละกาที่ทั้งไกลแล้วก็แออัดมาก
ฟังดูเป็นไอเดียที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าทำได้จริงก็น่าจะเปลี่ยนเกมการขนส่งในภูมิภาคได้เลย แต่ทำไมโครงการนี้ถึงมีเสียงวิจารณ์เยอะจังเลยครับ
เพราะมันมีคำถามตัวใหญ่ ๆ เรื่องความคุ้มค่าอยู่ค่ะ ประเด็นแรกเลยคือเรื่องเวลาที่จะประหยัดได้จริงๆ
อ๋อ
ฝ่ายที่สนับสนุนโครงการก็จะบอกว่าประหยัดได้ สามถึงสี่ วันเลยนะ เพราะนับรวมเวลารอคิวเรือที่ช่องแคบมะละกาไปด้วย
แต่
แต่ข้อมูลจากอีกฝั่งก็แย้งมาว่า เดี๋ยวก่อน ปกติแล่นเรือผ่านช่องแคบมะละกา มันใช้เวลาแค่วันกว่าๆเองนะ ตัวเลขมันต่างกันเยอะไปหน่อย
แล้วเหมือนจะมีปัญหาทางเทคนิคที่เขาเรียกกันว่า double handling ด้วยใช่ไหมครับ มันคืออะไรล่ะครับ
มันคือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ
ครับ
เรือยักษ์ลำหนึ่งมาจากยุโรป พอมาถึงท่าเรือระนอง ก็ต้องเอาเครนมายกตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดลงจากเรือ อันนี้นับเป็นยกครั้งที่หนึ่ง
ยกครั้งที่หนึ่ง
จากนั้นก็เอารถไฟขนตู้ทั้งหมดข้ามมาที่ชุมพร พอถึงชุมพรก็ต้องเอาเครน มายกตู้ออกจากรถไฟ แล้วไปยกขึ้นเรืออีกลำที่จะไปจีนหรือญี่ปุ่น อันนี้คือยกครั้งที่สอง
อ๋อ ยกขึ้นยกลงสองรอบแบบนี้เอง
ใช่ค่ะ กระบวนการยกขึ้นยกลงซ้ำซ้อนสองรอบนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่า double handling ซึ่งมันเพิ่มทั้งต้นทุนมหาศาล เพิ่มเวลาแล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงที่สินค้าจะเสียหายด้วย
เดี๋ยวนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันก็เกิดคำถามเลยว่า แล้วผลการศึกษาเรื่องความคุ้มค่าเขาว่ายังไงกันแน่ เพราะกระบวนการมันดูซับซ้อนแล้วก็มีต้นทุนแฝงเยอะมากเลย
นี่แหละค่ะคือประเด็นที่น่าสนใจที่สุด เพราะข้อมูลมันขัดแย้งกันเองอย่างสิ้นเชิงเลย
ขัดแย้งกันยังไงครับ
คือผลการศึกษาของจุฬาเนี่ยชี้ว่าโครงการนี้อาจจะไม่คุ้มค่าเลย อาจจะต้องใช้เวลาคืนทุนนานถึง สี่สิบ ปี
สี่สิบ ปี
แต่ในเวลาเดียวกันผลการศึกษาของภาครัฐกลับบอกว่าคุ้มค่าสุดๆ คืนทุนได้ใน ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น
โห สี่สิบ ปีกับ ยี่สิบสี่ ปีนี่ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะครับ มันหมายความว่ายังไงครับเนี่ย
คือมันทำให้เกิดความไม่แน่นอนของข้อมูลขึ้นมาค่ะ แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับโครงการระดับนี้ไม่ใช่การขาดทุนนะ
แต่คืออะไรครับ
คือความไม่แน่นอนของข้อมูลเนี่ยแหละค่ะ เพราะมันทำให้การตัดสินใจของนักลงทุน เหมือนกับการแทงหวย ซึ่งคงไม่มีใครอยากเอาเงินเป็นล้านล้านบาทมาเสี่ยงกับอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
อืม
มันเลยเกิดคำถามในมุมภูมิรัฐศาสตร์ขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้ว เป้าหมายของโครงการนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ความคุ้มค่าทางการเงินอย่างเดียว
อาจจะมีเป้าหมายอื่นแฝงอยู่
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative ของจีน ที่ต้องการหาเส้นทางขนส่งใหม่ เพื่อลดการพึ่งพาช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เกมนี้ก็ใหญ่กว่าแค่เรื่องโลจิสติกส์แล้วค่ะ
นอกจาก Land Bridge ที่ยังถกเถียงกันอยู่ ก็ยังมี Mega Projects อื่น ๆ ที่รัฐบาลนี้ดูจะเอาจริงเอาจังมาก อย่างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ที่ถึงจะช้าไป ห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังยืนยันว่าจะทำต่อ
ใช่ค่ะ รวมถึงโครงการคลองระบายน้ำป่าสักอ่าวไทย ที่เป็นโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมระยะยาว ซึ่งรัฐบาลมองว่าถึงจะลงทุนสูง แต่ก็คุ้มกว่าการที่ต้องมาจ่ายเงินเยียวยาทุกปี ปีละหลายหมื่นล้าน
ซึ่งพอเราเห็นโครงการที่รัฐบาลเลือกจะไปต่อ อย่างพวกโครงสร้างพื้นฐานคอนกรีตและเหล็กขนาดใหญ่ ควบคู่ไปกับนโยบายที่จับต้องง่ายอย่าง สามสิบ บาทรักษาทุกที่หรือหวยเกษียณ
ใช่ค่ะ
แล้วไปเชื่อมกับโครงการที่ถูกพักไว้ก่อน อย่างเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย หรือการตั้งองค์กรซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ ที เอช อี ซี ซี
มันก็สะท้อนแนวทางการบริหารที่แตกต่างจากรัฐบาลชุดก่อนอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ
แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เอาล่ะครับ พอเราเห็นแผนการใหญ่ทั้งสองกระดานแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วรัฐบาลกำลังเดินเกมเหล่านี้อยู่บนสถานการณ์แบบไหน สภาพความเป็นจริงที่เขาต้องเจออยู่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเรามองย้อนไปแค่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาปีเดียว จะเห็นว่ามีแรงกระแทกใหญ่ ๆ เกิดขึ้นพร้อมกันถึง สี่ เรื่องเลยค่ะ ซึ่งเป็นฉากหลังของการตัดสินใจทั้งหมดนี้
สี่เรื่องเลยเหรอครับ
เรื่องแรกคือแรงกระแทกจากเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะภาษีทรัมป์ที่สหรัฐประกาศเก็บภาษีสินค้าไทยเพิ่มรวดเดียว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่กระทบภาคการส่งออกของเราหนักเลยสิครับ
หนักมากค่ะ นั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่สองคือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ปีนั้นมาแบบรุนแรงมาก ทั้งดินโคลนถล่มครั้งใหญ่ที่แม่สาย
ครับ
โศกนาฏกรรมตึกสตงถล่มจากแผ่นดินไหว และที่หนักที่สุดคือน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลย
เจอทั้งศึกนอกศึกในเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่หมดค่ะ แรงกระแทกที่ สาม คือ ความไม่มั่นคงทางการเมืองของตัวเอง อย่าลืมว่ารัฐบาลชุดนี้เริ่มต้นจากการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อ๋อใช่
แถมเพิ่งเปลี่ยนตัวนายกมากลางปี แล้วสุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหว ต้องประกาศยุบสภาไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะถึงนี้เอง
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องสุดท้ายที่ซ้ำเติมเข้ามาก็คือ วิกฤตชายแดนกับกัมพูชา
ใช่เลยค่ะ ที่ปะทุขึ้นมารุนแรงจนการค้าชายแดนแทบล่มสลาย แถมยังทำให้การเจรจาเรื่องแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ โอ ซี เอ ที่มีมูลค่ามหาศาลต้องหยุดชะงักไปอีก
พอฟังแบบนี้แล้วมันเกิดภาพที่ขัดแย้งกันในตัวเองอย่างรุนแรงเลยนะครับ คือในขณะที่รัฐบาลกำลังวางแผนโครงการสำหรับอนาคตอีก สิบที่สิบ ปีข้างหน้า แต่สถานะของรัฐบาลเองกลับไม่แน่นอนอย่างที่สุด
เป็นรัฐบาลรักษาการ
ใช่ครับ เป็นรัฐบาลรักษาการที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในอีกไม่ถึงเดือนข้างหน้า มันออกจะดูแปลกๆไหมครับ
มันคือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์สองกระดานนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ มันคือการบริหารความขัดแย้งระหว่างนโยบายระยะสั้นที่ทำให้ประชาชนพอใจ เห็นผลทันทีที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น quick big wins
อย่างการปราบคอร์รัปชันหรือนโยบายสวัสดิการต่างๆ
ใช่ค่ะ กับเมกะโปรเจกต์ระยะยาวที่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ มีความเสี่ยงสูง ข้อมูลก็ยังไม่ชัดเจน และที่สำคัญที่สุดคือ ประชาชนส่วนใหญ่ยังรับรู้เรื่องนี้น้อยมาก หรืออาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองเลยด้วยซ้ำ
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากเลยนะครับ ว่าเมื่อรัฐบาลต้องเลือกระหว่างโครงการที่ประชาชนรัก และเห็นผลในวันนี้ กับโครงการที่อาจจะเปลี่ยนประเทศ แต่ก็อาจจะล้มเหลวได้เหมือนกันในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า อะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริงของการบริหารประเทศกันแน่
มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความพึงพอใจในระยะสั้น กับการเดิมพันครั้งใหญ่เพื่ออนาคตที่ยังมองไม่เห็น ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดตายตัวหรอกค่ะ
ใช่ครับ แล้วสำหรับผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่ากัน ระหว่างความสุขวันนี้กับความหวังในวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง นี่คือคำถามที่เราอยากทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ